สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ ล่าสุดช้างที่คลั่งตอนนี้ สยบแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เจอยาสลบลด ความคลั่งไปได้เยอะ เดี๋ยวท่านผู้กำกับสภ.สตึกนะครับก็มาให้กำลังใจ เนี่ย นี่ครับ สยบ สยบได้แล้ว เดี๋ยวถามหน่อย ฉีดเจอยาสลบไปกี่เข็ม
เข็มเดียวครับผม
เข็มเดียว
ส่งเสียงคนเดียวพอไม่ต้องเดินตามเป็นขบวนมันจะตื่น ไม่ต้องเดินตามเยอะครับแค่ไม่กี่คนพอ
เนี่ยครับ ตอนนี้ลดความคลั่งไปแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
มอไซค์นี่จะไปไหนกันครับถามก่อนจะไปไหน คือให้ช้างเดินไปก่อนครับเราไม่ต้องขับรถตามเพราะว่าช้างมันได้ ไม่ต้องขับรถตามครับ
เมื่อสักครู่ผมสอบถามเจ้าหน้าที่ ก็ได้ยิง ก็เรียกว่า ลูกดอกยาสลบนะครับ หนึ่งเข็ม แต่ว่าไม่สลบเพราะว่าฤทธิ์ การตกมันนี่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านแล้วพากลับบ้านแล้ว หัวหน้าเมื่อกี้ยิงไปกี่ดอก
ยิงดอกเดียวครับ
โอเคมัน
ปริมาณสามร้อยมิลลิกรัมครับ
สามร้อยมิลลิกรัมมันก็หยุดได้เยอะเนาะ
ครับ
โอ้
ก็ต้องบอกว่าเขายอมเราด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าเขาโดนมากกว่านี้น่ะอาการเขาจะไม่ไม่เป็นแบบนี้มันจะซึมมากกว่านี้แต่นี่คือเขายอมด้วยแหละ
ครับครับครับ ครับ
อย่าเข้าใกล้มากเด้อ
หนูหนูระวังหนูถอยถอยห่างๆก่อนถอยห่างๆก่อนถอยห่างก่อนไทยมุงไทยมุงถอยห่างๆก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันจะแตกจะตื่นอีกใจเย็นเย็น <laughs> ใจเย็นเจ้านายใจเย็นโอ้ครับไทยมุงนานๆจะเจอทีครับโอ้ ทีนี้เราเราจะเอาไปบ้านเราจะเอาไปที่คชศึกษา
เอ่อเห็นเจ้าเห็น ความประสงค์ของเจ้าของช้างเขาจะให้เอากลับบ้านก่อนครับ
อืมกลับบ้านก่อน
ครับพอเอาขึ้นรถได้หมอก็จะตามไป แล้วก็ไปดูประเมินอาการก่อนครับว่า ถ้าซึมมากอาจจะต้องให้ยาแก้ แต่ถ้าไม่ซึมมากก็อาจจะปล่อย
ครับ ครับครับ
ครับ
หัวหน้ามาจากไหนครับเนี่ย
เอ่อมาจากสถาบันวิจัยและบริการสุขภาพช้างแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับขอบพระคุณมากเนาะผมเมื่อเช้าตามกันตั้งแต่นู่น
ครับ
พยายามไล่ไม่ให้มันเข้ามาในหมู่บ้านให้อยู่ในป่าตลอด นี่ครับคุณผู้ชม ควานช้าง หมู่บ้านช้างตากลาง แล้วก็คนเลี้ยงช้างมาช่วยกันนะครับ เห็นหอกแหลมๆห่างๆเลยเด้อ อ่ะไป อย่าอย่าอย่าใกล้มากเด้อไปไป โอเคครับ นี่ครับ พี่น้อง <laughs> กำลังใจครับกำลังใจภูมิกับก็มานายอำเภอก็มาครับ โอ้นู่นรถรถรถผมจอดอยู่นู่นเดี๋ยวไปเอารถก่อนเดี๋ยวตามไปใหม่ครับ โอ้โห ได้แล้วครับได้แล้ว สยบครับสยบแล้ว โอ้โหไปไปไปตามไปตามไปขยักเบิ้ง